นายกเป็นประธานพิธีถวายพระพรชัยมงคลในหลวงรัชกาลที่สิบเนื่องในวันฉัตรมงคล เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยา เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยหลังถวายคำนับพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายธูปเทียนแพและถวายคำนับ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในนามของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมทั้งผู้ที่มาชุมนุมณที่แห่งนี้ มีความปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้แสดงความจงรักภักดี และถวายความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ นับตั้งแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และพระราชหฤทัยแน่วแน่ ที่จะสร้างความรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรให้แก่ประเทศ โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ที่ทรงรักษาสืบสานและต่อยอดได้ยังประโยชน์มหาศาลในการเสริมสร้างความมั่นคงในการดำเนินชีวิตแก่อาณาราษฎรภายใต้พระบรมโพธิสมภารตลอดจนพระราชทานความช่วยเหลือแก่ปวงชนในยามประสบทุกภัยต่างๆ น้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทรยังคงความปลื้มปิติแก่ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ได้ประจักษ์ชัดแจ้งแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าและจักเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าสืบไปในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและพลานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลอีกทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบรมมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์โปรดอภิบาลรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญพระบารมีแผ่ไพศาลทั่วทิศานุทิศมีพระราชประสงค์จำนงสิ่งใดจงสำเร็จดั่งพระราชฤทัยปรารถนาสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรชาวไทยตราบจิรัติกาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทั้งนี้ภายหลังนายกรัฐมนตรีกล่าวถวายพระพรชัยมงคลเสร็จสิ้นวงดนตรีบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชา